Everybody sing that shit. Yeah.
เมื่อ spiderman พานพบกับพระเจ้า หลังจากที่ peter parker ได้เปิดเผยความลับเรื่องการเป็น spiderman ของเขาให้ทั้งโลกได้รับรู้ ก็ได้มีกลุ่มนักฆ่าหมายต้องการชีวิตของยอดมนุษย์โหรใหญ่ผู้นี้ พวกมันได้วางแผนที่จะลอบยิงสังหารเขาจากระยะไกล แต่แล้วลูกกระสุนปืนนั้นกลับเบี่ยงทิศทางไปถูกเข้ากับป้าเมย์หญิงชราผู้เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของปีเตอร์แทน และตอนนี้เธอก็กำลังนอนสลบไสลไม่ได้สติอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล อาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน ชีวิตของเธอกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ปีเตอร์ไม่ต้องการที่จะปล่อยให้ป้าเมย์ต้องมาตายจากเขาไปอีกคน แต่ความหวังในคราวนี้สำหรับปีเตอร์นั้นมันช่างแสนลิบหลี่เสียเหลือเกิน ปีเตอร์นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ในอดีต สมัยที่ตัวของเขาเองได้รับพลังพิเศษมาจากการกัดของแมงมุมอาบกัมมันตภาพรังสีตัวหนึ่ง ในช่วงแรกๆนั้น peter parker ใช้พลังความสามารถที่เขาได้รับมาใหม่นี้ ไปในการหาชื่อเสียง และกอบโกยผลประโยชน์เงินทองเพียงเท่านั้น จนกระทั่งครั้งหนึ่ง เมื่อมีโจรผู้ร้ายที่กำลังวิ่งหลบหนีการติดตามตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และวิ่งสวนผ่านปีเตอร์ไปอย่างซึ่งๆหน้า แต่ spiderman ของเรากลับปล่อยให้โจรคนนั้นหลบหนีไป เนื่องจากเห็นว่าไม่ใช่ธุระกงการที่สำคัญอะไรของตน ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่เธอทำได้ก็คือการช่วยฉันหยุดเจ้าขโมยนั่น หรือแค่ขัดขาของมันเอาไว้ เธอก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ นั่นเป็นหน้าที่ของคุณต่างหากเล่าคุณตำรวจ สิ่งที่ผมคิดตอนนี้ก็คือ ผมจะทำยังไงให้ตัวเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีกเท่านั้นละ แต่เมื่อ peter parker กลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้รับทราบข่าวที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต จากปากของป้าเมย์ ลุงเบนสุดที่รักที่คอยเลี้ยงดูปลอบประโลมเขามาตั้งแต่ยังเล็ก ได้ถูกโจรรายหนึ่ง ใช้อาวุธปืนยิงจนบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตลง เมื่อปีเตอร์ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก เขาจึงติดตามตัวของคนร้ายไป จนกระทั่งไปจบลงที่โกดังสินค้า ปีเตอร์เข้ากระชากคอเสื้อของเจ้าโจรร้ายทันที แต่แล้วเมื่อเขาเห็นใบหน้าของชายคนนั้น ปีเตอร์ก็ต้องตกตะลึง เพราะขโมยคนนี้ แท้จริงแล้วก็คือขโมยคนเดียวกันกับตอนที่เขาเจอในครั้งแรก และมีโอกาสที่จะหยุดมันเอาไว้ได้ก่อนนั่นเอง ถึงแม้ว่าปีเตอร์จะรู้สึกอาฆาตแค้นขโมยคนนั้นมากเพียงใด แต่มันก็คือความผิดที่เป็นตราบาปครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาเองด้วย ปีเตอร์จึงได้ส่งตัวโจรคนนั้นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อรอรับโทษทางกฎหมายต่อไปแทน หลังจากเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของปีเตอร์ เขาได้ให้คำสัตย์สาบานต่อหน้าหลุมฝังศพของลุงเบน สุดที่รักของเขาเอาไว้ว่า ผมขอโทษนะครับลุงเบน ผมขอสาบานเลยว่า ผมจะไม่ยอมปล่อยให้ใครต้องมาตาย เพราะตัวผมเป็นต้นเหตุอีกต่อไปแล้ว แต่แล้วต่อมาก็เหมือนกับโชคชะตาเล่นตลก ในการต่อสู้เข้าปะทะกันครั้งหนึ่ง ระหว่าง spiderman และหนึ่งในศัตรูคู่ปรับของเขาอย่างกรีนกอบลิน ก็เป็นเหตุที่ทำให้เกวนสเตซี่ แฟนสาวรักแท้ของปีเตอร์ ที่อยู่ในบริเวณนั้นต้องมาตายจากเขาไปอีกคน ไม่ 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 และแล้วในปัจจุบันนี้ ป้าเมย์ก็กำลังเข้าสู่อาการขั้นโคม่า และนอนหลับไหลอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล ปีเตอร์เป็นกังวลว่าเขาจะต้องสูญเสียครอบครัวคนสำคัญของเขาไปอีกคน จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ขณะที่ปีเตอร์กำลังนั่งเฝ้าดูอาการของป้าเมย์ด้วยความสิ้นหวัง แมรี่เจน เพื่อนสาวคนสนิทของปีเตอร์ ก็ได้เดินเข้ามาในห้อง และเอ่ยปากถามไถ่เขาด้วยความเป็นห่วง แต่ปีเตอร์ที่ไม่สามารถเก็บกลั้นความรู้สึกของตนเองเอาไว้ได้ ก็ได้ขอตัวเดินออกจากห้องนั้นไป ปีเตอร์รีบมุ่งหน้าไปยังตรอกแห่งหนึ่ง และเริ่มปล่อยหมัดเข้าใส่ลังเหล็กขนาดใหญ่ ที่อยู่ในบริเวณนั้นอย่างแค้นใจ น้ำตาของเขาไหลรินออกมาอาบแก้มทั้งสองข้างด้วยความเศร้า ที่ไม่สามารถปกป้องคนที่ตนเองรักเอาไว้ได้ แต่แล้วตอนนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่ง เอื้อมมือมาจับไหล่ของปีเตอร์เอาไว้ ใครกันน่ะ ปีเตอร์ง้างหมัดขึ้นเตรียมจู่โจม แต่เมื่อเขาหันกลับมาก็พบว่าคนที่สัมผัสเขาเมื่อครู่เป็นเพียงชายแก่ผมยาว ใส่เสื้อคลุมสีดำอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ ใจเย็นใจเย็น ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะต้องการจะมีเรื่องกับเธอหรอกนะ คุณ คุณมาจากไหนกันน่ะ ฉันบังเอิญผ่านมาทางนี้ แล้วก็ได้ยินเสียงเธอกำลังซัดระบายอารมณ์กับเจ้าลังเหล็กพวกนั้น บางที ฉันอาจจะช่วยแก้ปัญหาค้างคาใจของเธอได้นะ ผมขอแนะนำให้คุณถอยไปจะดีกว่านะ คือตอนนี้ผมยังไม่อยู่ในอารมณ์ที่พร้อมจะรับฟังอะไรเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญคุณคงจะช่วยอะไรผมไม่ได้หรอก ฉันพนันได้เลยว่าฉันมีความคิดดีๆ ที่ช่วยปลอบใจเธอได้ ทำไมไม่ลองให้ฉันเลี้ยงเบอร์เกอร์เธอสักชิ้นหนึ่งล่ะ เราจะได้ไปนั่งคุยกันด้วยไง ปีเตอร์ ปีเตอร์มองไปยังชายแปลกหน้าประหลาดด้วยความสงสัย คุณรู้ชื่อผมด้วยงั้นเหรอเนี่ย แขนของเธอนั่น ชายลึกลับชี้ไปยังมือของปีเตอร์ที่ตอนนี้โชกไปด้วยเลือด อ๋อ เนี่ยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แผลของผมหายเร็วเสมอนั่นแหละ ด้วยความยินดีปีเตอร์ ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีอะไรกัน เอ๊ะ จู่ๆ แผลที่หลังมือของปีเตอร์ ก็อันตรธานหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ คุณย่องเข้ามาหาผม โดยที่สัมผัสแมงมุมของผมไม่ทำงาน คุณเป็นใครกันแน่น่ะ ไม่เอาน่าปีเตอร์ เธอก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าฉันเป็นใครกันแน่ ฉับพลัน ร่างกายของชายแปลกหน้าก็ส่องแสงประกายเรืองรองออกมา ปีเตอร์จ้องมองเขาด้วยความตกตะลึง มาเถอะ ฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องมากมายที่อยากจะถามฉันแน่ๆ ทั้งคู่มาหยุดนั่งกินอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่ที่โต๊ะของหน้าร้านแห่งหนึ่ง ชายชุดดำพยายามคะยั้นคะยอให้ปีเตอร์กินเบอร์เกอร์เป็นเพื่อนกันกับเขา แต่ปีเตอร์ก็ไม่มีอารมณ์ที่จะกลืนอะไรลงไปในท้องในตอนนี้ เขาเป็นห่วงป้าเมย์เกินกว่าจะมานั่งกินข้าวอย่างสบายใจเฉิบ ผมขอโทษนะ ผมรู้ว่าคุณมีภารกิจมากมายที่ต้องไปทำ ผมรู้ว่าคุณทั้งทรงอำนาจมากที่สุดในจักรวาล และตัวของผมก็คงจะเป็นแค่จุดด่างดำเล็กๆในสายตาของคุณ แต่ยังไงซะ ผมก็อยากถามคุณจริงๆว่าคุณคงจะไม่ปล่อยให้ป้าเมย์ของผมต้องมาตาย เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการของคุณด้วยใช่หรือเปล่า ปีเตอร์กล่าวถามด้วยจิตใจที่สั่นระเรือ แล้วถ้าฉันบอกเธอว่าใช่ล่ะปีเตอร์ เธอจะทำยังไง ปีเตอร์นิ่งเงียบไปสักพักต่อคำตอบนั้น ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้น ผมจะขอให้คุณช่วยให้เธอยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วผมจะยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อช่วยป้าของผมให้ได้ แม้แต่การเป็นสไปเดอร์แมนด้วยงั้นเหรอ นั่นมันมาจากใจเลยล่ะ ถ้าคุณจะช่วยเขียนเรื่องราวของผมใหม่ทั้งหมดจะได้ไหม ถ้าหากให้เป็นคนอื่นแทนที่ถูกเจ้าแมงมุมนั่นกัดนะ ตลอดหลายปีมานี่ ผมสัมผัสถึงความตายมานักต่อนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลุงเบน เกวน พ่อของเธอ กับแฮร์รี่ คุณพอจะทำอย่างนั้นได้บ้างไหม ปีเตอร์กล่าวขึ้นพร้อมกับสีหน้าเศร้าสร้อย ชายชุดดำครุ่นคิดสักพักหนึ่ง ก่อนที่จะกล่าวว่า ตามฉันมา ฉันมีบางสิ่งที่อยากให้เธอได้เห็น พระเจ้านำพาปีเตอร์เดินทางวาร์ปมายังชายหาดโรเบิร์ตมอส เมื่อปีเตอร์เห็นก็จำได้ว่า สถานที่แห่งนี้เขาเคยมาเที่ยวเล่นกับลุงป้าของเขาเมื่อนานมาแล้ว ในขณะที่คนทั้งสองกำลังเดินไปตามริมหาด ปีเตอร์ก็กล่าวถามขึ้นมาว่า ผมได้ทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเมื่อนานมาแล้วนะ คือว่า หรือการที่เป็นสไปเดอร์แมนนี่อาจจะเป็นบทลงโทษหรือบททดสอบอะไรทำนองนั้นใช่หรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ใช่ คุณพอจะช่วยอธิบายได้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ พระเจ้าได้แต่ส่ายหัว ปีเตอร์ ความทรมานของมนุษย์นั้นเป็นความลับอย่างหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันก็ยากนะที่จะพูดให้เธอเข้าใจได้ แต่จุดเริ่มต้นทุกอย่าง พวกเขาเกิดมาจากเธอนะ ปีเตอร์ ปีเตอร์ทอดสายตามองออกไปในเขตพื้นที่หาดทรายเม็ดสีขาว มีผู้คนมากมายมารวมตัวกันอยู่ณสถานที่แห่งนั้น พวกเขาเป็นใครกันหรอครับ ปีเตอร์เอ่ยถาม พวกเขาคือส่วนหนึ่งเพียงเล็กน้อย ของชีวิตผู้คนที่เธอเคยช่วยเอาไว้ ตลอดหลายปีที่เธอกลายเป็นสไปเดอร์แมนยังไงล่ะ ครอบครัวทั้งหมดของพวกเขา รอดชีวิตมาได้ก็เพราะเธอ อย่างน้อยก็นับพันแล้วนะ ปีเตอร์ได้ยินดังนั้น เขาก็เผยรอยยิ้มออกมา มันแปลกจริงๆเลย ผมผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกเขาเพียงแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วิ และผมก็ลืมเลือนตัวตนของพวกเขาไปแล้ว แต่ตอนนั้นมันก็เป็นยามที่พวกเขาได้มีโอกาสกลับบ้าน กลับไปยังที่พัก กลับไปหาครอบครัวของตัวเอง คนพวกนั้นมีวันนี้ได้ก็เกิดจากสิ่งที่เธอได้เสียสละไปยังไงล่ะ ปีเตอร์ มาเถอะ พวกเราต้องไปกันต่อแล้ว ทั้งคู่มาหยุดยืนอยู่ด้านหน้าของวิวทิวทัศน์แสนสวยงามของพระอาทิตย์ยามเย็น ผมต้องขอขอบคุณคุณจริงๆเลยนะ มันยอดเยี่ยมมาก ด้วยความยินดี แต่นั่นคงยังไม่สามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ที่เกิดขึ้นในเธอได้มากนักหรอกใช่ไหมล่ะ ฟังนะปีเตอร์ พวกเราทุกคนต่างก็มีบทบาทหน้าที่ที่ต้องทำด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะดีหรือร้าย มันก็คือตัวของนายเอง แล้วถ้านายพูดถึงความสะดวกสบายในชีวิตแล้วก็ ฉันเองก็เคยถามจากบุคคลที่ใกล้ชิดกับตัวของฉันมากกว่านายเหมือนกัน พวกเราก็เหมือนกับแพลงก์ตอนที่ล่องลอยไปตามกระแสน้ำของท้องทะเลที่ไร้จุดหมาย พวกเราควบคุมมันไม่ได้อย่างนั้นสินะ ปีเตอร์คิดพลางหลั่งน้ำตาออกมา ผมเพียงแค่ไม่อยากให้ป้าเมย์ต้องมาตาย แล้วผมจะอยู่ต่อไปยังไงล่ะ จงมีศรัทธาอยู่เสมอนะปีเตอร์ เมื่อปีเตอร์ได้ยินดังนั้น เขาหันหลังกลับไป แต่พระเจ้าก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว และเขาก็กลับมายืนอยู่ณจุดเดิม เรื่องราวทั้งหมดมันจบลงยังไงงั้นเหรอ ผมบอกได้แค่ว่ามันไม่ได้จบลงณตรอกด้านหลังของโรงพยาบาลในกรุงนิวยอร์ก แต่มันเป็นหลายปีนับต่อจากนี้ ปัจจุบันปีเตอร์ยังคงมีชีวิตอยู่กับคนรักของเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีอุปสรรคมากมายเกิดขึ้น แต่ปีเตอร์ก็สามารถข้ามผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้ เขาได้แต่งงานและมีลูกชายกับแมรี่เจนสองคน ได้แก่เบนจามินและเมย์ ตอนจบนี้ผมคงจะบอกได้แค่ว่า ในตอนท้ายของเรื่อง ปีเตอร์ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเขา อย่างมีความสุขแล้ว และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวการพานพบกันระหว่าง spiderman กับพระเจ้านะครับ ว่ากันว่าชายแก่ชุดดำในเรื่องนี้ก็คือสแตนลีย์หรือว่านักเขียนที่เป็นผู้ให้กำเนิดตัวละคร spiderman นั่นเอง โดยในจักรวาล comic เนี่ยเขาได้รับชื่อเรียกขานว่า One Above All นะครับที่แปลว่าผู้ที่อยู่จุดสูงสุดเหนือทุกสรรพสิ่ง ถือว่าเป็นพระเจ้าของจักรวาลมาเวลตัวจริงเลยนะครับ ในตอนที่ผมอ่าน comic เรื่องนี้เนี่ยก็รู้สึกถึงข้อคิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่เป็นหนังสือการ์ตูนที่ค่อนข้างตีแผ่มุมมองความรู้สึกนึกคิดของตัวละคร spiderman เนี่ยออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆ สอนให้เราดูว่าทุกคนต่างก็มีบทบาทหน้าที่มีเส้นทางชีวิตของตัวเอง ทุกคนต่างต้องพบเจอกับอุปสรรคหลายๆอย่าง บางครั้งก็ต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสีย แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะหมดสิ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บางทีเราเพียงแต่ไม่ได้มองมันให้ลึกลงไป ว่าความพยายามของเราเนี่ยก็ได้สร้างสิ่งที่สวยงามเอาไว้เช่นกัน ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปถึงจะรู้ว่าการแบกรับภาระเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหนักหนา แต่ว่าในยามที่คุณท้อแท้ก็ยังมีคนที่คอยยืนอยู่เคียงข้างคุณ คอยพยุงตัวคุณให้ลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ อย่างน้อยคุณก็ยังมีตัวคุณเองนั่นแหละ ก็จงมีศรัทธาในตัวเองต่อไป แล้วก็สักวันคุณก็จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณหวัง แล้วก็มีความสุขกับชีวิต นี่ก็เป็นข้อคิดที่ผมได้รับมาจาก comic เรื่องนี้นะครับ ก็ยังไงซะก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็จะชอบเรื่องราวที่ผมเอามานำเสนอนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ